EP 1/5 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 15 การนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับ หลักเกณฑ์ วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาไม่ได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ วิธีพิจารณาความตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งที่จะนำมาใช้จะต้องเป็นวิธีพิจารณาที่ไม่ได้บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา และเรื่องที่จะนำมาใช้ต้องไม่ขัดกับหลักวิธีพิจารณาตามที่บัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาด้วย กรณีนำประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับในคดีอาญา 1. ฟ้องซ้อน บทบัญญัติเรื่องฟ้องซ้อนในคดีแพ่งนำมาใช้บังคับในคดีอาญาด้วย ฎีกาที่ 122/2547 การที่โจทก์ฟ้องจำเลยทั้ง3ที่ศาลชั้นต้นเป็นศาลแรกไว้แล้วต่อมาโจทก์กลับมาฟ้องจำเลยทั้ง3ข้อหาเดียวกันต่อศาลจังหวัดปัตตานีฟ้องคดีหลังจึงเป็นฟ้องซ้อนต้องห้ามมิให้ฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ประกอบด้วยประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 อันส่งผลทำให้คำสั่งประทับฟ้องของศาลจังหวัดปัตตานีไม่ชอบไปด้วย กรณีตามพระธรรมนูญศาลยุติธรรมมาตรา 18 วงเล็บเดิม ที่ห้ามมิให้ศาลใดศาลหนึ่งรับคดีซึ่งศาลอื่นได้สั่งประทับฟ้องไว้แล้วต้องเป็นกรณีที่ศาลอื่นสั่งรับประทับ และไว้แล้วต้องเป็นกรณีที่ศาลอื่นรับประทับฟ้องไว้โดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นคดีนี้ศาลจังหวัดปัตตานีมีคำสั่งประทับฟ้องไว้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย จึงไม่ต้องด้วยพระธรรมนูญศาลยุติธรรมดังกล่าว เมื่อโจทก์ฟ้องคดีต่อศาลชั้นต้นเป็นศาลแรกและศาลชั้นต้นไต่สวนมูลฟ้องและมีคำสั่งประทับฟ้องไว้พิจารณาพิพากษาศาลชั้นต้นย่อมมีอำนาจพิจารณาคดีต่อไปที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีโจทก์และศาลอุทธรณ์ภาค 8พิพากษายืนมานั้นจึงเป็นการไม่ชอบ กรณีที่โจทก์เป็นพนักงานอัยการถือว่าพนักงานอัยการประจำท้องที่ต่างๆเป็นพนักงานอัยการที่มีอำนาจฟ้องต่อศาลด้วยกันการที่พนักงานอัยการท้องที่หนึ่งฟ้องจำเลยต่อศาลหนึ่งแล้วคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาพนักงานอัยการอีกท้องที่หนึ่งจะนำเรื่องเดียวกันนั้นมาฟ้องจำเลยอีกไม่ได้เป็นฟ้องซ้อน ฎีกาที่ 464/2530 แม้ข้อความที่พนักงานอัยการจังหวัดบุรีรัมย์ฟ้องว่าจำเลยลงพิมพ์ข้อความหมิ่นประมาทโจทก์ร่วม จะเป็นคนละบทความกันและลงพิมพ์ต่างหน้ากันกับที่โจทก์ฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้แต่ก็เป็นข้อความหมิ่นประมาทโจทก์ร่วมในหนังสือพิมพ์ซึ่งจำเลยเป็นบรรณาธิการผู้พิมพ์ผู้โฆษณาฉบับเดียวกันทั้งเป็นข้อความที่กล่าวถึงโจทก์ร่วมในเรื่องเดียวกัน การกระทำของจำเลยจึงเป็นกรรมเดียวกัน และพนักงานอัยการจังหวัดบุรีรัมย์กับโจทก์ในคดีนี้ต่างก็เป็นพนักงานอัยการที่มีอำนาจฟ้องคดีต่อศาลตามปวิอาญามาตรา 2 วงเล็บ 5 และมาตรา 28 วงเล็บ 1 ด้วยกัน การที่โจทก์นำคดีนี้มาฟ้องจำเลยอีกจึงเป็นฟ้องซ้อนต้องห้ามมิให้ฟ้องตามปวิแพ่งมาตรา 173 วงเล็บ 1 ประกอบด้วยปวิอาญามาตรา 15 แต่ในความผิดที่มีผู้เสียหายหลายคน การที่ผู้เสียหายคนหนึ่งฟ้องผู้กระทำความผิด ไม่ถือว่าเป็นการฟ้องแทนผู้เสียหายคนอื่นๆด้วย ผู้เสียหายคนอื่นจึงมีสิทธิฟ้องผู้กระทำความผิดได้อีก ไม่เป็นฟ้องซ้อน เพราะถือว่าโจทก์เป็นคนละคนกัน แต่เมื่อคดีใดคดีหนึ่งศาลชั้นต้นตัดสินไปแล้ว ถือว่ามีคำพิพากษาเสร็จเด็ดขาดไปแล้ว สิทธินำคดีอาญามาฟ้องของผู้เสียหายย่อมระงับต้องจำหน่ายคดี ฎีกาที่ 769/2535 ในคดีอาญาที่มีผู้เสียหายหลายคน แม้จะมีผู้เสียหายคนหนึ่งฟ้องผู้กระทำความผิดก่อนแล้วก็ตาม ผู้เสียหายคนอื่นก็มีสิทธิฟ้องผู้กระทำความผิดได้อีก เพราะปวิอาญาไม่มีบทบัญญัติห้ามมิให้ผู้เสียหายคนอื่นฟ้องผู้กระทำความผิดอีก และแม้ปวิอาญามาตรา 15 จะให้นำปวิแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 มาใช้บังคับในคดีอาญา แต่มาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ก็ห้ามเฉพาะโจทก์ในคดีเดิมเท่านั้นมิให้ฟ้องจำเลยซ้ำในเรื่องเดียวกัน ดังนี้เมื่อโจทก์ยังไม่เคยฟ้องจำเลยที่2ในเรื่องเดียวกับที่ฟ้องคดีนี้มาก่อน และการที่มม้าภรรยาโจทก์ฟ้องจำเลยที่2ในเรื่องเดียวกันกับคดีนี้ ก็ไม่ถือว่าเป็นการฟ้องแทนโจทก์ฟ้องของโจทก์เกี่ยวกับจำเลยที่2จึงไม่เป็นฟ้องซ้อนกับคดีอาญาที่มม้าภรรยาโจทก์ฟ้องจำเลยที่2ดังกล่าว การที่ผู้เสียหายฟ้องจำเลยไว้แล้ว คดีอยู่ระหว่างพิจารณา พนักงานอัยการฟ้องจำเลยในเรื่องเดียวกันอีก ไม่เป็นฟ้องซ้อน แต่การที่ผู้เสียหายยื่นฟ้อง แต่การที่ผู้เสียหายยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการอีกย่อมเป็นฟ้องซ้อนกับคดีก่อน ฎีกาที่ 21329/2556 การที่โจทก์ร่วมฟ้องจำเลยในคดีนี้เป็นคดีหนึ่งก่อนแล้ว คดีอยู่ระหว่างการไต่สวนมูลฟ้อง แล้วต่อมาพนักงานอัยการฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ในภายหลัง เมื่อไม่มีกฎหมายจำกัดอำนาจพนักงานอัยการมิให้ฟ้องคดีอาญาที่ผู้เสียหายได้ฟ้องจำเลยไว้แล้ว และบทบัญญัติมาตรา 33 แห่งปวิอาญาก็ได้บัญญัติถึงการพิจารณาคดีซึ่งพนักงานอัยการและผู้เสียหายต่างฟ้องคดีอาญาเรื่องเดียวกันไว้ แสดงว่าผู้เสียหายและพนักงานอัยการต่างฟ้องคดีอาญาเรื่องเดียวกันได้ ฟ้องโจทก์คดีนี้จึงไม่เป็นฟ้องซ้อนกับคดีที่โจทก์ร่วมฟ้องจำเลย แต่การที่โจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการคดีนี้ โดยถือเอาคำฟ้องของโจทก์เป็นคำฟ้องของตนเอง เมื่อศาลชั้นต้นอนุญาตจึงมีผลเท่ากับโจทก์ร่วมฟ้องจำเลยเป็นคดีนี้ด้วย การที่โจทก์ร่วมยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์จึงมีสถานะเสมือนหนึ่งเป็นการฟ้องจำเลยซ้อนกับคดีที่โจทก์ร่วมฟ้องจำเลยไว้ก่อนแล้ว จึงเป็นการไม่ชอบด้วยปวิแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 การที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ร่วมเข้าร่วมเป็นโจทก์ในคดีนี้จึงเป็นการไม่ชอบ กรณีกลับกันเมื่อผู้เสียหายได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นโจทก์แล้วผู้เสียหายย่อมมีฐานะเป็นโจทก์ ผู้เสียหายจะนำเรื่องเดียวกันฟ้องจำเลยเป็นคดีใหม่อีกไม่ได้ถือว่าเป็นฟ้องซ้อนตามปวิแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 ฎีกาที่ 298 ถึง 299/2510 ประชุมใหญ่ ผู้ว่าคดีฟ้องจำเลยโจทก์เข้าร่วมเป็นโจทก์กับผู้ว่าคดีแล้วโจทก์ยื่นฟ้องคดีนี้ในข้อหาเดียวกันอีกจึงต้องห้ามตามปวิแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 ศาลชั้นต้นรับฟ้องไว้เป็นการไม่ชอบ 2. การดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำตามปวิแพ่งมาตรา 144 ฎีกาที่ 4084/2562 คดีก่อนของศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ภาค 2 ให้ยกคำร้องขอคืนของกลางโดยให้เหตุผลว่าผู้ร้องไม่มีพยานหลักฐานมาสืบตามคำร้อง จึงเป็นกรณีที่ศาลอุทธรณ์ภาค 2 ได้มีคำวินิจฉัยชี้ขาดคดีแล้ว การที่ผู้ร้องยื่นคำร้องขอคืนของกลางในคดีนี้อีกโดยอ้างเหตุว่าผู้ร้องไม่ได้รู้เห็นเป็นใจหรือมีส่วนร่วมในการกระทำความผิดของจำเลยซึ่งเป็นการอ้างเหตุอย่างเดียวกับคำร้องฉบับแรกในคดีซึ่งศาลอุทธรณ์ภาค 2 มีคำพิพากษายกคำร้องไปแล้วจึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาอันเกี่ยวกับคดีหรือประเด็นที่ได้วินิจฉัยชี้ขาดไปแล้วต้องห้ามตามปวิแพ่งมาตรา 144 วรรค 1 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 3. การชี้ขาดเบื้องต้นในปัญหาข้อกฎหมายตามปวิแพ่งมาตรา 24 ให้นำมาใช้บังคับในคดีอาญาโดยอนุโลมแต่ใช้ได้เฉพาะในศาลชั้นต้นเท่านั้น ฎีกาที่ 3783/2557 ปวิแพ่งมาตรา 24 ที่ให้ศาลมีอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดเบื้องต้นในปัญหาข้อกฎหมายนั้นกฎหมายมีความประสงค์จะให้ใช้ในศาลชั้นต้นเท่านั้นดังจะเห็นได้ว่าวรรคสุดท้ายของมาตรา 24 ได้กล่าวบัญญัติไว้ว่าคำสั่งใดๆของศาลที่ได้ออกตามมาตรานี้ให้อุทธรณ์และฎีกาได้ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 227 228 และ 247 เมื่อปวิอาญาไม่มีบทบัญญัติเกี่ยวกับการขอให้ศาลชี้ขาดเบื้องต้นในปัญหาข้อกฎหมายจึงต้องนำปวิแพ่งมาตรา 24 มาใช้บังคับเท่าที่พอจะบังคับได้ จำเลยทั้ง 5 จึงไม่มีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอให้ศาลอุทธรณ์ภาค 7 วินิจฉัยชี้ขาดเบื้องต้นในปัญหาข้อกฎหมายดังกล่าวการที่ศาลอุทธรณ์ภาค 7 มีคำสั่งคำร้อง ของจำเลยทั้ง 5 จึงเป็นการไม่ชอบและไม่ก่อให้เกิดสิทธิแก่จำเลยที่ 3 ถึงที่ 5 ที่จะฎีกา คำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 7 4. การเพิกถอนกระบวนพิจารณาผิดระเบียบตามปวิแพ่งมาตรา 27 นำมาใช้กับคดีอาญาโดยอนุโลมแต่ผู้ขอต้องเป็นคู่ความบุคคลอื่นแม้จะได้รับความเสียหายก็ไม่มีอำนาจยื่นคำร้องฎีกาที่ 2075/2560 โจทยื่นคำร้องขอให้เพิกถอนคำพิพากษาศาลฎีกาโดยอ้างว่าเป็นการพิจารณาที่ผิดระเบียบตามปวิแพ่งมาตรา 27 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 เป็นการกล่าวอ้างว่าเป็นการพิจารณาที่ผิดระเบียบในชั้นฎีกาซึ่งเป็นอำนาจของศาลฎีกาที่จะสั่งคำร้องของโจทก์ที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์สั่งยกคำร้องของโจทก์โดยไม่ส่งมาให้ศาลฎีกา สั่งจึงเป็นการไม่ชอบ 5. ทิ้งฟ้องตามปวิแพ่งมาตรา 174 วงเล็บ 2 ฎีกาที่ 7374/2562 ศาลชั้นต้นออกหมายนัดโจทก์มาฟังคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลอุทธรณ์โจทก์ได้รับหมายนัดโดยชอบแล้วมีหน้าที่ต้องมาศาลตามกำหนดนัดแต่โจทก์ไม่มาศาลในวันนัดย่อมถือว่าโจทก์ทราบผลคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ที่สั่งให้ประทับฟ้องคดีนี้แล้ว แต่ที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ออกหมายเรียกจำเลยทั้งสองมาให้การ กำหนดวันนัดสืบพยานและตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 21 สิงหาคม 2561 เวลา 9 นาฬิกา โดยให้ทนายโจทก์นำส่งหมายภายใน 7 วันนับแต่วันนี้ไม่มีผู้รับโดยชอบให้ปิดศาลชั้นต้นต้องแจ้งคำสั่งให้แก่โจทก์ทราบเสียก่อนจะถือว่าโจทก์ต้องทราบคำสั่งใดๆของศาลชั้นต้นทั้งๆที่โจทก์ไม่ได้มาศาลด้วยหาได้ไม่ เมื่อโจทก์ยังไม่ทราบคำสั่งของศาลชั้นต้นการที่โจทก์ไม่ได้นำส่งหมายให้แก่จำเลยทั้งสองภายในเวลาที่ศาลชั้นต้นกำหนดยังถือไม่ได้ว่าโจทก์เพิกเฉยไม่ดำเนินคดีภายในเวลาที่ศาลกำหนดอันเป็นการทิ้งฟ้องตามปวิแพ่งมาตรา 174 วงเล็บ 2 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 6. ข้อห้ามอุทธรณ์หรือฎีกาปัญหาข้อเท็จจริงตามปวิแพ่งมาตรา 225 กรณีต้องห้ามอุทธรณ์หรือฎีกาตามปวิอาญากล่าวถึงเฉพาะข้อกฎหมายเท่านั้นที่ต้องแสดงให้ชัดเจนในอุทธรณ์หรือฎีกาและต้องว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์แล้วแต่กรณี ส่วนข้อเท็จจริงตามปวิอาญา ไม่ได้บัญญัติไว้ศาลฎีกาได้วางหลักว่าข้อเท็จจริงที่จะอุทธรณ์หรือฎีกาต้องว่ากล่าวไว้โดยชัดแจ้งเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นหรือศาลอุทธรณ์ และต้องเป็นสาระแก่คดีทั้งนี้โดยนำปวิแพ่งมาตรา 225 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 มาใช้บังคับโดยอนุโลม ฎีกาที่ 6329/25 2554 เมื่อข้อหาความผิดซึ่งไม่ใช่เป็นคดีที่มีอัตราโทษอย่างต่ำจำคุกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปหรือโทษสถานที่หนักกว่านั้นศาลชั้นต้นย่อมพิพากษาโดยไม่สืบพยานหลักฐานต่อไปก็ได้ตามปวิอาญามาตรา 176 วรรค 1และข้อเท็จจริงย่อมรับฟังได้เป็นที่ยุติดังที่โจทก์กล่าวอ้างมาในฟ้อง อุทธรณ์ของจำเลยที่โต้แย้งว่าจำเลยไม่ได้มีเจตนาลักทรัพย์ของผู้เสียหายจึงเป็นการโต้เถียงในข้อเท็จจริงเป็นอย่างอื่นนอกจากที่จำเลยให้การรับสารภาพและเป็นการอุทธรณ์ข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่จำเลยไม่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นจึงต้องห้ามมิให้อุทธรณ์ตามปวิแพ่งมาตรา 225 วรรค 1ประกอบด้วยปวิอาญามาตรา 15 ในชั้นฎีกาศาลฎีกาเคยวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงที่จะฎีกาได้ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ฎีกาที่ 1735/2553 จำเลยให้การรับสารภาพตามฟ้องแล้วจึงต้องฟังข้อเท็จจริงตามคำรับสารภาพของจำเลยว่ามีเจตนากระทำความผิดตามที่โจทก์ฟ้องมาจำเลยจะฎีกาโต้เถียงว่าจำเลยไม่ได้กระทำความผิดหาได้ไม่ เพราะขัดกับคำให้การรับสารภาพของจำเลยและไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ภาค 8 จึงต้องห้าม ฎีกาตามปวิแพ่งมาตรา 249 วรรค 1ประกอบด้วยปวิอาญามาตรา 15 ข้อสังเกตสำหรับในชั้นฎีกาเดิมศาลฎีกาวินิจฉัยว่าข้อเท็จจริงที่จะยกขึ้นฎีกาได้นั้นต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ โดยอาศัยบทบัญญัติ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 249 เดิมประกอบปวิอาญามาตรา 15 ต่อมาปี 2558 ได้มี พระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งฉบับที่ 27 พ.ศ. 2558 ได้ยกเลิกความเดิมในมาตรา 249 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ซึ่งบัญญัติว่าข้อเท็จจริงที่จะฎีกาได้ต้องเป็นข้อที่ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์ ดังนี้จึงไม่อาจอ้างบทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา 249 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 ได้ดังเดิมต่อมาศาลฎีกายังคงวินิจฉัยว่าในคดีอาญาข้อเท็จจริงที่จะยกขึ้นฎีกาได้นั้นต้องเป็นข้อที่ว่าได้กล่าวกันมาแล้วในศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์โดยอาศัยบทบัญญัติปวิแพ่งมาตรา 225 วรรค 1และมาตรา 252 ซึ่งบัญญัติให้นำบทบัญญัติว่าด้วย การอุทธรณ์ฎีกามาใช้บังคับ ว่าด้วยการอุทธรณ์มาใช้บังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม ประกอบกับปวิอาญามาตรา 15 ซึ่งใช้บังคับในคดีอาญา ฎีกาที่ 833/2553 2561 จำเลยที่ 1 และที่ 3 ให้การรับสารภาพ ข้อเท็จจริงรับฟังได้ตามคำฟ้องของโจทก์จำเลยที่ 2 และที่ 3 เพิ่งยกข้อเท็จจริงในทำนองว่าไม่ได้กระทำความผิดตามฟ้องขึ้นมาในชั้นฎีกา จึงเป็นข้อที่ไม่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วโดยชอบในศาลล่างทั้งสอง จึงต้องห้ามไม่ให้ฎีกาตามปวิแพ่งมาตรา 225 วรรค 1 และมาตรา 52 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 ศาลฎีกาไม่รับวินิจฉัย 6. การขอแก้ไขข้อผิดพลาดหรือผิดหลงเล็กน้อยตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง การแก้ไขคำพิพากษาในคดีอาญาแม้มีมาตรา 190 แห่งปวิอาญาบัญญัติไว้แล้วแต่เนื่องจากมาตรา 190 บัญญัติให้แก้ไขคำพิพากษาได้เฉพาะถ้อยคำที่เขียนหรือพิมพ์ผิดพลาดโดยไม่ได้บัญญัติถึงกรณีการแก้ไขข้อผิดพลาดหรือผิดหลงเล็กน้อยไว้ดังเช่นปวิแพ่งมาตรา 143 ดังนี้การแก้ไขข้อผิดพลาดหรือพิมพ์ผิดหลงเล็กน้อยจึงต้องนำบทบัญญัติมาตรา 143 แห่งปวิแพ่งมาใช้บังคับในคดีอาญาด้วยโดยอาศัยปวิอาญามาตรา 15 7. การออกหมายจำคุก เมื่อคดีถึงที่สุด ก็นำปวิแพ่งมาตรา 147 มาใช้ได้ ในปัญหาว่าคำพิพากษาคดีอาญาเป็นที่สุดเมื่อใดนี้ มีฎีกาที่ 917/2564 ประชุมใหญ่ วินิจฉัยวางเป็นหลักว่าต้องนำหลักมาตรา 147 แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมตามปวิอาญามาตรา 15 โดยในวรรค 2 ของมาตรา 147 บัญญัติว่าคำพิพากษาซึ่งอาจอุทธรณ์ฎีกาได้นั้นถ้ามิได้อุทธรณ์หรือฎีกาให้ถือว่าเป็นที่สุดนับตั้งแต่ระยะเวลาเช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลง ซึ่งคำว่าระยะเวลาเช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลงหมายถึงระยะเวลาที่สิ้นสุดโดยกฎหมายคือเมื่อครบ1 เดือน นับแต่วันที่อ่านหรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาให้คู่ความฟัง สำหรับกรณีที่คู่ความยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ ฎีกาและคู่ความฝ่ายนั้นไม่ได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกาตามที่ได้ขอขยายระยะเวลาไว้ ในการออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุดก็ต้องกลับไปใช้ระยะเวลาตามปวิแพ่งมาตรา 147 วรรค 2 ซึ่งเป็นระยะเวลาที่กำหนดโดยกฎหมายเพื่อไม่ให้จำเลยต้องถูกบังคับ โทษทางอาญาต้องเสียสิทธิที่จะพึงได้รับตามกฎหมายราชทัณฑ์ซึ่งหลักดังกล่าวย่อมนำไปใช้ได้ไม่ว่าคู่ความที่ขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ฎีกาจะเป็นโจทก์โจทก์ร่วมหรือจำเลย ดังนั้น ฎีกาที่ 917/2564 ประชุมใหญ่นี้จึงมีผลเป็นการกลับแนวคำวินิจฉัยเดิมที่เคยตัดสินมาแล้ว ฎีกา 917/2564 ประชุมใหญ่ ศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เห็นว่าปวิแพ่งมาตรา 147 วรรค 2 บัญญัติว่าคำพิพากษาหรือคำสั่งใดซึ่งอาจอุทธรณ์ฎีกาหรือมีคำขอให้พิจารณาใหม่ได้นั้นถ้าไม่ได้อุทธรณ์ฎีกาหรือร้องขอให้พิจารณาใหม่ภายในเวลาที่กำหนด ให้ถือว่าเป็นที่สุดตั้งแต่ระยะเวลาเช่นว่านั้นสิ้นสุดลง จากบทบัญญัติดังกล่าวคำว่า ระยะเวลาเช่นว่านั้นได้สิ้นสุดลงหมายถึงระยะเวลาสิ้นสุดที่กำหนดโดยกฎหมายคือเมื่อครบ1เดือนนับแต่วันที่อ่านหรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งให้คู่ความฟังตามปวิอาญามาตรา 198 และมาตรา 216 ในกรณีที่คู่ความยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ฎีกาและคู่ความไม่ได้ใช้สิทธิอุทธรณ์ฎีกาตามที่ขอขยายระยะเวลาไว้ ในการออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุดย่อมต้องกลับไปใช้ระยะเวลาตามปวิแพ่งมาตรา 147 วรรค 2 ประกอบปวิอาญามาตรา 15 ซึ่งเป็นระยะเวลาที่กำหนดโดยกฎหมาย คดีนี้โจทก์ได้รับอนุญาตจากศาลชั้นต้นให้ขยายระยะเวลาฎีกาไปจนถึงวันที่ 14 กรกฎาคม 2558 โจทก์ไม่ใช้สิทธิฎีกาภายในเวลาที่ขยายไว้ การที่ศาลชั้นต้นออกหมายจำคุกเมื่อ จับออกหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดให้จำเลยที่ 2 เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2558 เป็นการนำระยะเวลาที่โจทก์ได้รับอนุญาตขยาย ให้ขยายฎีการวมเข้าไปด้วยจึงเป็นการไม่ชอบดังนี้เมื่อศาลอาญาอ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งแทนศาลชั้นต้นให้จำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 4 ถึงที่ 6 ฟังเมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2558 จำเลยที่ 2 ย่อมสามารถใช้สิทธิฎีกาได้จนถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2558 แต่วันดังกล่าวเป็นวันวิสาขบูชาซึ่งเป็นวันหยุดราชการระยะเวลาฎีกาของจำเลยที่ 2 จึงสิ้นสุดวันที่ 2 มิถุนายน 2558 อันเป็นวันเริ่มทำการใหม่ศาลชั้นต้นย่อมจะต้องออกหมายจำคุกคดีถึงที่สุดให้จำเลยที่ 2 นับตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2558 กรณีไม่อาจนำบทบัญญัติตามปวิแพ่งมาใช้ในคดีแพ่ง ได้แก่การร้องสอดแม้ไม่มีบัญญัติแม้จะไม่มีบทบัญญัติไว้ในปวิอาญาแต่ก็มีบทบัญญัติเรื่องการเข้าเป็นโจทก์ร่วมในมาตรา 30 ที่ผู้เสียหายขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการและมาตรา 31 ที่พนักงานอัยการขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมกับผู้เสียหายไว้โดยเฉพาะแล้วดังนี้ผู้เสียหายจะร้องขอเข้าเป็นโจทก์ร่วมในคดีที่ผู้เสียหายคนอื่นฟ้องไว้แล้วโดยอาศัยบทบัญญัติในเรื่องร้องสอดตามปวิแพ่งไม่ได้ จบ EP 1/5